สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพุธที่ สิบเก้า พฤษภาคมค่ะ ตามติดประเด็นเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกันค่ะ ค่ำคืนนี้อยู่กับคุณณัฐิประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
วันนี้ต้องพูดถึงนะคะเรื่องของตลาดคริปโตเคอเรนซีนะคะหลังจากที่มีการปรับตัวได้อย่างหวือหวาในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะดูเหมือนว่า Sell in May and go away นี่จะไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะแค่ตลาดหุ้นไทยเกิดขึ้นนะคะในตลาดคริปโตเคอเรนซีด้วยเช่นเดียวกันหลังจากที่ปัจจัยลบเนี่ยนะคะถาโถมเข้ามาวันนี้จีนบอกว่าห้ามสถาบันการเงินทุกแห่งนะคะในการที่จะใช้ธุรกรรมทางการเงินด้วยสินทรัพย์ดิจิทัลส่งผลทำให้ราคาของคริปโตเคอเรนซีในหลายๆสกุลทรุดตัวลงกว่า
อืม ค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว
ต้องบอกว่า บิตคอยน์นี่หลุด
อืม
สี่หมื่น ดอลลาร์กันไปแล้วด้วยนะคะท่ามกลางที่มีกระแสข่าวออกมาจีนแบนแบบนี้คือจีนเนี่ยเขามีความคิดแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ อืม
ว่าไม่อยากจะให้มีการใช้สกุลเงินดิจิทัลในการทำธุรกรรมด้วย เลยทำให้ตลาดคริปโตเคอเรนซีอาจจะมีการปั่นป่วนขึ้นมาได้ ตอนนี้หลายๆคนบอกติดดอยแล้วนะ ไม่ใช่แค่ตัวบิตคอยน์เท่านั้นนะคะ
<laughs>
ยังเป็นสกุลเงินอื่นๆด้วย
ค่ะ
ส่วนในเรื่องของตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็แดนบวกแดนลบสลับกันไปนะคะ
อา ค่ะ
จับตาในเรื่องของการประชุมเฟด แล้วก็ที่สำคัญวันนี้กกร.ปรับลด จี ดี พี ซึ่งก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับสภาพัฒน์ที่มีการปรับ จี ดี พี ไปก่อนหน้านี้ด้วยค่ะ
ค่ะตลาดหุ้นไทยนี่ดินดอยแล้วก็ดาวนี่อยู่ใกล้ๆกันนะคะในช่วงเวลานี้นะคะหวือหวา
ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบ จุดในแต่ละวันนี่ได้สัมผัสกันทุกแดนแล้วค่ะเอาไปดูกันบ้างนะคะอีกหนึ่งแดนที่ไม่อยากสัมผัสกันนั่นก็คือเรื่องของโควิด สิบเก้า
อืม
นะคะแน่นอนว่าใครที่ยังไม่เคยป่วยไม่ได้สัมผัสใกล้ชิดก็ไม่อยากติดนะคะส่วนคนที่ติดแล้วก็ไม่อยากให้รุนแรงและคนที่อาการรุนแรงก็ไม่อยากเสียชีวิตนะคะดังนั้นเขาก็มีงานวิจัยละค่ะที่จะเปิดเผยออกมาว่าวัคซีนต่างๆนั้นมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใดล่าสุดนะคะทางด้านของสหรัฐอเมริกาออกมาระบุค่ะว่าวัคซีนของไฟเซอร์กับโมเดอร์นานั้นสามารถป้องกันอันตรายหรือว่าความรุนแรงจากโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ได้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสายพันธุ์อินเดียค่ะนายแพทย์แอนโทนีฟอร์ซี่แพทย์ใหญ่ประจำคณะทำงานเฉพาะกิจด้านการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ของทำเนียบขาวแห่งสหรัฐอเมริกานะคะระบุบอกว่าวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่ได้รับอนุมัติให้ใช้ในสหรัฐสามารถป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ที่ระบาดอยู่ในอินเดียได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งผลวิจัยเบื้องต้นบ่งชี้ว่าวัคซีนของไฟเซอร์และไบออนเทคนะคะรวมไปถึงวัคซีนของโมเดอร์นาสามารถป้องกันได้บางส่วนและอาจได้ผลค่อนข้างดีในการยับยั้งไม่ให้เกิดอาการเจ็บป่วยในขั้นรุนแรงลดอัตราการรักษาตัวในโรงพยาบาลรวมถึงอัตราการเสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเป็นเหตุผลชี้ชัดนะคะว่าทำไมเราจึงควรฉีดวัคซีนนะคะงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งพบว่าวัคซีนทั้งคู่นั้นมีประสิทธิภาพป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์อินเดียได้โดยมีการเผยแพร่บนเว็บไซต์ ไบโอ อาร์ เอ็กซ์ ไอ วี ดอท โอ อาร์ จี และอยู่ระหว่างการรอประเมินจากผู้เชี่ยวชาญนะคะ นอกจากนี้ The Hill ค่ะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ข่าวออนไลน์ได้รายงานว่า ผู้เชี่ยวชาญด้านสาธารณสุขมีความเห็นว่าไวรัสสายพันธุ์ บี หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด มีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดการติดเชื้อเป็นวงกว้าง ส่งผลทำให้อัตราการรักษาตัวในโรงพยาบาลและเสียชีวิตในอินเดียเพิ่มสูงขึ้นค่ะ
อินเดียต้องบอกว่าตอนนี้ถือเป็นประเทศที่มีผู้ติดเชื้อสูงที่สุดนะคะ
อืม
แล้วก็ขณะเดียวกันเขาก็เร่งที่จะฉีดวัคซีนด้วย อินเดียก่อนหน้านี้เขามีการส่งออกวัคซีนกันด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่เขาบอกว่าตอนนี้อาจจะต้องระงับการส่งออกกันไว้ก่อน แล้วก็นำวัคซีนนั้นมาฉีดให้กับประชาชนของเขาค่ะ พอมีการระงับการส่งออกวัคซีนแบบนี้นะคะ ประเทศในแถบแอฟริกาอาจจะต้องมีการใช้วัคซีนตัวอื่น หรือว่าต้องหาจากแหล่งอื่นกันด้วยค่ะโดยทางด้านของสำนักข่าวรอยเตอร์มีการรายงานนะคะ เป็นการอ้างแหล่งข่าวจากรัฐบาลอินเดีย บอกว่าการส่งออกวัคซีนของอินเดียอาจจะล่าช้าอย่างน้อยไปจนถึงเดือนตุลาคม เนื่องจากต้องจัดหาวัคซีนให้กับประชาชนในประเทศก่อน พร้อมกันนี้แหล่งข่าวยังบอกด้วยนะคะว่าสถาบันเซรุ่มแห่งอินเดียหรือว่า เอส ไอ ไอ ซึ่งเป็นผู้ผลิตวัคซีนรายใหญ่ที่สุดของโลก และผลิตวัคซีนให้กับบริษัท แอสตราเซเนกา ได้มีการชี้แจงว่าทางสถาบันหวังว่าจะกลับมาส่งมอบวัคซีนให้กับโครงการโคแวคและประเทศอื่นๆได้ภายในสิ้นปีนี้ โดยแถลงการณ์เขามีการบอกด้วยนะคะว่าเราไม่เคยส่งออกวัคซีนโดยต้องแลกกับความเจ็บปวดของประชาชนชาวอินเดีย และเรายังคงสานต่อเจตนารมณ์ที่จะทำทุกวิถีทางเพื่อสนับสนุนการฉีดวัคซีนในประเทศค่ะ โดยอินเดียนะคะเขาได้ระงับการส่งออกวัคซีนเมื่อเดือนที่ผ่านมา ขณะที่ต้องรับมือกับยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เพิ่มขึ้นมากที่สุดในโลกโดยก่อนหน้านี้นะคะ อินเดียได้บริจาคและจำหน่ายวัคซีนไปแล้วกว่า หกสิบหก ล้านโดส แต่การระงับส่งออกวัคซีนของอินเดียทำให้ประเทศต่างๆ ซึ่งก็คือบังกลาเทศ เนปาล ศรีลังกา และหลายประเทศในแอฟริกา ต้องเร่งจัดหาวัคซีนอื่นๆมาสำรองแทนไว้ก่อนค่ะ โดยแหล่งข่าวเขาระบุด้วยนะคะว่ากรอบระยะเวลาที่อินเดียจะกลับมาส่งออกวัคซีนได้นั้น อาจจะเปลี่ยนแปลงได้ค่ะซึ่งก็ขึ้นอยู่กับว่าอินเดียสามารถควบคุมการระบาดระลอกที่สองได้เร็วมากน้อยอย่างไรกันบ้างค่ะ
ค่ะ ไปดูกันบ้างนะคะ หลังจากที่ถ้าทั่วโลกเนี่ยนะคะ สามารถที่จะจัดการกับโควิด สิบเก้า ซึ่งถือได้ว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะ วิกฤตสำคัญระดับโลกที่ทุกๆประเทศพยายามร่วมกันในการที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าวนะคะ ถ้าหากว่าวิกฤตนี้ผ่านพ้นไปก็ดูเหมือนว่ามันจะยังไม่มีความสันติสุขนะ
อืม ค่ะ
แต่ละประเทศนะคะก็คงจะกลับมาค่ะ มีประเด็นเรื่องราวหลากหลายกันต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านของสหรัฐอเมริกากับทางด้านของจีนนะคะ ที่ล่าสุดนั้นก็มีประเด็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างประเทศเกิดขึ้น หลังจากที่ทางด้านของนางแนนซี่เพโลซีซึ่งเป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐ ออกมาระบุอยากจะให้ผู้นำทั่วโลกนั้น แสดงการคว่ำบาตรต่อการจัดโอลิมปิกฤดูหนาวที่ประเทศจีนล่ะค่ะ โดยทางด้านของนางแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐได้เรียกร้องให้บรรดาผู้นำประเทศทั่วโลกบอยคอตการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูหนาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ปักกิ่ง เนื่องจากการละเมิดสิทธิมนุษยชนของจีน รวมถึงการปฏิบัติต่อชนกลุ่มน้อยชาวมุสลิมอุยกูร์ในภูมิภาคซินเจียงด้วย ดิฉันเสนอให้มีการบอยคอตทางการทูตนะคะ นางเพโลซีระบุต่อสภาคองเกรสในประเด็นการตรวจสอบผลกระทบจากการจัดกีฬาโอลิมปิกในจีน พร้อมเสริมว่าอย่าให้เกียรติรัฐบาลจีนด้วยการให้บรรดาผู้นำประเทศทั่วโลกเดินทางไปจีน สำหรับบรรดาประเทศผู้นำทั่วโลกนะคะ ที่จะเดินทางไปจีนแม้มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ จะทำให้เกิดคำถามที่ว่าคุณมีสิทธิ์อันชอบธรรมอะไรที่ทำให้คุณพูดเรื่องสิทธิมนุษยชนในที่ใดก็ได้ในโลกใบนี้ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐหลายคนนะคะ ได้เรียกร้องให้บอยคอตการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก ซึ่งได้เปลี่ยนสถานที่การจัดและจุดที่น่าสนใจนะคะ ก็คือคณะทำงานของประธานาธิบดีโจไบเดนที่มีแผนรับมือการแข่งกีฬาโอลิมปิกที่ปักกิ่งนะคะ ในตอนนี้อย่างไรบ้าง ท่ามกลางที่สหรัฐกำลังผลักดันเรื่องสิทธิมนุษยชน โดยก่อนหน้านี้คณะทำงานของประธานาธิบดีโจไบเดนได้วิจารณ์การปราบปรามชาวอุยกูร์ของจีนว่าเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ เป็นการแสดงความคิดเห็นเฉกเช่นเดียวกับคณะทำงานของอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่เคยวิจารณ์ก่อนหน้านี้นะคะ และทางด้านของนางแนนซี่เพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐก็ระบุว่าการปิดปากเงียบในเรื่องนี้ถือเป็นสิ่งที่ไม่อาจยอมรับได้ เพราะอาจเป็นการยอมให้จีนละเมิดสิทธิมนุษยชนค่ะ
เรื่องนี้เขาก็ให้น้ำหนักเป็นพิเศษด้วยนะคะสำหรับในเรื่องของสิทธิมนุษยชนค่ะ
อืม
ติดตามกันต่อในเรื่องของเศรษฐกิจไทยนะคะ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้น แน่นอนมีผลกระทบต่อทุกภาคส่วนเลยนะคะ
ค่ะ
ภาครัฐมีการกู้เงินมา หนึ่ง ล้านล้านบาท เพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ว่าวงเงินก้อนนี้เหลือประมาณสัก หนึ่งหมื่น ล้านบาท
อืม
มันไม่เพียงพอต่อการระบาดระลอกใหม่นี้นะคะ ดังนั้นล่าสุดที่ประชุมคณะรัฐมนตรีบอกว่าจะมีการกู้เงินเพิ่มค่ะโดยการกู้เงินในรอบนี้นะคะ ก็จะมีการกู้อีกประมาณ เจ็ดแสนล้านบาท เพื่อมาใช้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจจัดหาวัคซีน รวมไปถึงออกมาตรการต่างๆ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจกันด้วย มองว่าการกู้เงินก้อนนี้นะคะ จะทำให้ จี ดี พี เติบโตขึ้นได้ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยทางด้านของที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเขามีการเห็นชอบตามที่กระทรวงการคลังเสนอ ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพิ่มเติมนะคะ ภายใต้ร่างพรก.ให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคม จากการระบาดระลอกใหม่ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พศ จุดจุดจุด โดยมีกรอบวงเงินกู้ไม่เกิน เจ็ดแสนล้านบาทค่ะ คาดว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยในปีนี้ขยายตัวเพิ่มขึ้นจากเดิม ที่ทางสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสภาพัฒน์คาดการไว้อีกประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และเมื่อรวมกับประมาณการการกู้เงินอื่นตามกฎหมายว่าด้วยการบริหารหนี้สาธารณะแล้ว จะส่งผลให้สถานะหนี้คงค้างณสิ้นเดือนกันยายน สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ปรับเพิ่มเป็น เก้าจุดสาม ล้านล้านบาทนะคะ หรือว่าคิดเป็น ห้าสิบแปดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งยังอยู่ภายใต้กรอบการบริหารหนี้สาธารณะค่ะ โดยพรก.กู้เงิน เจ็ดแสนล้านบาทนะคะ มีความจำเป็นหลังพรก.กู้เงิน หนึ่ง ล้านล้านบาทฉบับเดิม เหลือวงเงินเพียง หนึ่งจุดหกหมื่นห้า ล้านบาท ขณะที่สถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศยังคงยืดเยื้อค่ะ และมีการระบาดระลอกใหม่ช่วงมกราคมถึงพฤษภาคม ส่งผลกระทบต่อการจัดเก็บรายได้ของรัฐในปีงบ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ต่ำกว่าประมาณการนะคะ แล้วก็ยังมีผลกระทบต่องบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วย ดังนั้นกระทรวงการคลังค่ะ จึงเห็นควรให้มีการกู้เงิน เจ็ดแสนล้านบาท เพื่อช่วยพยุงเศรษฐกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีกรอบการใช้จ่ายนะคะ ก็คือการจัดหาวัคซีน สามหมื่น ล้านบาท เยียวยาผลกระทบ สี่แสนล้านบาท และฟื้นฟูเศรษฐกิจอีก สองจุดเจ็ด แสนล้านบาทค่ะ
ถือเป็นเม็ดเงินใหม่นะคะที่จะเข้ามาช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะแล้วก็บรรเทาวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะกลับมาประเมินสถานการณ์กันต่อนะคะเรื่องราวของการลงทุนเรื่องราวของการเติบโตของเศรษฐกิจไทยมีมุมมองอย่างไรนะคะสอบถามมาจากทางด้านของไทยพาณิชย์มาฝากกันค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ ติดตามภาวะการลงทุนในตลาดหุ้นกันต่อค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้ตลาดหุ้นไทยนะคะ ปรับตัวสลับแดนบวกแดนลบสลับกันไปนะคะ ยังคงมีปัจจัยทั้งในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจ แล้วก็ค่ำคืนนี้ในเรื่องของการประชุมเฟดกันด้วย ทิศทางจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวค่ำคืนนี้เราพูดคุยกันนะคะ กับคุณสุกิจอุดมสิริกุล กรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุกิจค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้เราอาจจะเจอความผันผวนทั้งมีการปรับตัวย่อลงไปหรือว่าเด้งตัวขึ้นมาได้ แต่ว่าก็ยังไม่แรงเท่าที่ควรนะคะ ปัจจัยต่างๆที่ทำให้ตลาดหุ้นผันผวนแบบนี้เกิดจากอะไรกันบ้างคะ
ครับ คือต้องยอมรับก่อนนะครับว่าใน ในภาพของตลาดหุ้นในเดือนพฤษภาเนี่ย เอ่อเป็นเดือนที่ เอ่อความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของอัตราเงินเฟ้อเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ เพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนเมษาเนี่ยทั่วโลกนะครับ โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกาเองที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ย เอ่อสูงกว่าที่คาดเอาไว้นะครับ ต้องบอกว่านักเศรษฐศาสตร์ก็คาดเอาไว้อยู่แล้วนะครับว่า เดือนเงินเฟ้อในไตรมาสสองเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเราพอจะตามข่าวเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการเตือนเตือนเรื่องเงินเฟ้อกันมาอยู่แล้วนะฮะเห็นบอนด์ยิลด์ของสหรัฐเพิ่มขึ้นมาแล้วแต่ว่าปรากฏว่าเงินเฟ้อออกมาจริงๆสูงกว่าที่คาดอีก อันนี้ผมว่าเป็นเป็นเรื่องแรกนะครับ
ค่ะ
เรื่องที่สองเนี่ย เอ่อสำหรับตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าราคาหุ้นเรามีการปรับขึ้นมาค่อนข้าง ค่อนข้างดีแล้วนะครับถ้าเราเทียบตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิดเนี่ยราคาตอนนี้ก็กลับไปใกล้ๆที่เดิมแล้วในแง่ของดัชนีนะครับ
อืม
ในขณะที่ในช่วงเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่มีการประกาศผลประกอบการออกมาค่อนข้างมากนะครับแน่นอนก็จะทำให้เกิดการปรับฐานของราคาหุ้นนะฮะที่เพื่อให้สอดคล้องกับตัวเลขผลประกอบการแล้วก็เรื่องของแนวโน้มผลประกอบการซึ่งต้องยอมรับว่า
ค่ะ
ไตรมาสที่สองเนี่ยที่เรากำลังอยู่เนี่ยนะครับเรายังอยู่ในสภาวะที่การระบาดของโควิดรอบใหม่เนี่ยยังรุนแรงอยู่นะครับตรงนี้ก็คงจะเป็นปัจจัยกดดันกับทิศทางของหุ้นที่จะไปต่อด้วยเพราะว่าแนวโน้มในไตรมาสสองสำหรับหุ้นที่เป็นโดเมสติกเนี่ยก็ยังมีอุปสรรคอยู่นะครับ
ค่ะ ปัจจัยในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจไทยถือว่ากดดันด้วยไหมคะ เพราะว่าหลายสำนักหรือว่าแม้แต่ทางด้านของสภาพัฒน์มีการปรับลด จี ดี พี วันนี้กกร.ก็มีการปรับลด จี ดี พี รวมในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของเราด้วยนะคะ
ต้องยอมรับว่าปัจจัยในตัว จี ดี พี ที่ลดลงเนี่ยนะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องของหนึ่งเนี่ยคือการท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมุมมองเราก็คงจะเห็นชัดเจนว่าการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวเนี่ยคงจะช้ากว่าเดิมแล้วล่ะเพราะว่าการระบาดรอบใหม่นะครับอันที่อันที่สองเนี่ยคือการบริโภคในประเทศเพราะเรายังมีเรื่องมาตรการในการควบคุมอยู่นะครับอันนี้คงจะเป็นจุดที่มีผลกระทบกับ
อืม
ตลาดหุ้นแล้วก็กระทบกับกลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้รับผลกระทบนะฮะจากเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับแต่ว่าในภาพของ จี ดี พี เนี่ยผมก็อยากจะเสริมว่าส่วนที่ยังมีภาพที่เป็นภาพที่ดีอยู่ก็คงจะเป็นเรื่องของการส่งออกนะครับอันนี้
ค่ะ อา
เรียนเสริมให้ทราบเพราะว่าในในในภาพรวมของ จี ดี พี ก็มีทางด้านที่เป็นลบนะฮะแล้วก็ด้านที่เป็นบวกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าเรามาดูการสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของต่างประเทศก็ดี หรือว่าแม้แต่ปัจจัยในบ้านเราสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นก็ดี เศรษฐกิจที่ sector บาง sector อาจจะปรับตัวดีขึ้น แต่ว่าบาง sector ก็ยังคงต้องจับตา ในช่วงนี้แนะนำกลยุทธ์การลงทุนให้กับนักลงทุนยังไงดีคะ
ผมคิดว่าในเดือนพฤษภาเนี่ยคงเป็นเดือนที่ตลาดหุ้นยังมีความเสี่ยงที่จะผันผวนนะครับดังนั้นในเดือนนี้ก็คงจะเรียกได้ว่าใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษละกันนะครับสำหรับการลงทุนนะครับถ้าจะมองการลงทุนในระยะสั้นๆเนี่ยในช่วงเดือนนี้เราก็คงมองไปที่หุ้นที่
ค่ะ
defensive หน่อยนะครับ กลุ่มที่ค่อนข้างจะเรียกว่า เรามองว่าเป็นหุ้น defensive แล้วราคาหุ้นในช่วงที่ผ่านมายังขึ้นมาไม่ค่อยมากก็คือกลุ่มของ ไอ ซี ที นะครับ
ค่ะ
เราก็ชอบหุ้นอย่างตัวของ Advanced Info Service เนี่ยก็ก็เป็นหุ้นหนึ่งที่คิดว่าน่าสนใจสำหรับการ ลงทุนเพื่อลดความผันผวนนะครับของของภาวะตลาดในช่วงในช่วงเดือนนี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
หุ้นในกลุ่มของการแพทย์เนี่ยก็ดูมีโมเมนตัมที่ดีขึ้นถ้าเรามองในช่วงระยะสั้นๆนะครับผมคิดว่า สองสองกลุ่มเนี่ยก็คงจะเป็นกลุ่มที่ยังอยู่ในระดับราคาที่ไม่แพงแล้วก็อยู่ในจังหวะเวลาที่ มีความน่าสนใจในการลงทุนนะครับ
ค่ะ การแพทย์นี่เราเจาะเป็นรายหุ้นได้ไหมคะว่าเป็นตัวไหนบ้างคะ
คือตอนนี้สิ่งที่เรามองเนี่ยเราก็คงจะมองการแพทย์ที่เน้นลูกค้าภายในประเทศนะครับอย่างเช่นตัวของกลุ่มของ
อืมค่ะ
บี ซี เอช นะครับหรือว่าตัวของจุฬารัตน์ ซี เอส จี นะครับหรือโรงพยาบาลเล็กๆอย่าง อาร์ เจ เอช เนี่ยเป็นต้นนะครับก็คืออะไรที่ยังพึ่งพา ผู้ป่วยนะครับคนไข้ในประเทศเนี่ยยังถือว่า มีศักยภาพในการเติบโตในการฟื้นตัวได้นะครับส่วนที่พึ่งพาต่างประเทศคงจะต้องรอไปนะครับ
ค่ะ บริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ยังคงเป้าหมายดัชนีในปีนี้ไว้ยังไงกันบ้างคะ รวมไปถึงในเรื่องของกำไรบริษัทจดทะเบียนของบริษัทต่างๆที่มีการประเมินออกมาแล้ว ถึงแม้ว่าบางบริษัทจะดี เรายังมองภาพรวมทั้งปียังคงดีอยู่ด้วยหรือเปล่าคะ
เรียนเรียนว่าตัว ดัชนีในปีนี้นะครับเราดูจากพื้นฐานเนี่ยเราก็ให้ไว้ที่
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนะครับ ซึ่งผมคิดว่าด้วยผลประกอบการที่ออกมาแล้วเนี่ยเราคงยังไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรนะครับ
อืม
แล้วก็อยากจะเรียนไว้นิดนึงว่าผลประกอบการที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ย ถ้าเราดูตัวเลขรวมๆเนี่ยก็จะอยู่ที่หลักประมาณสัก สองแสน ประมาณสัก โทษนะครับประมาณประมาณ
ค่ะ
สองแสนหกหมื่น ล้านบาทนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง เอ่อก็จะเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านนะครับถ้า เป็นตัวเลขกลมๆนะครับ แต่แต่จุดที่ผมอยากจะให้สังเกตคือส่วนที่เพิ่มขึ้นมาประมาณแสนกว่าล้านเนี่ยจะมาจากหุ้นในกลุ่มของ พลังงานนะครับแล้วก็ปิโตรเคมีค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยทิศทางของผลประกอบการของเราในปีนี้เนี่ยก็ยังถือว่ายังอ้างอิงกับราคาผลิตภัณฑ์ในตลาดโลกเป็นหลักนะครับในขณะที่
อืม ค่ะ
ธุรกิจที่อยู่ในประเทศเนี่ยยังไม่ได้มีการเติบโตอะไรชัดเจนนะครับดังนั้นผมว่าการประมาณการ ผลประกอบการในปีนี้เนี่ยนะครับยังคงยังคงต้องระมัดระวังดีกว่านะครับแล้วก็ไตรมาสสองเนี่ยยังเป็นไตรมาสที่ยังต้องระมัดระวังผลประกอบการสำหรับธุรกิจที่อยู่ในประเทศครับ
อืมค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่นี้เราพูดคุยกันเป็นหุ้นแนะนำมาสองกลุ่มแล้วนะคะและยังคงมีกลุ่มไหนไหมคะที่นักลงทุนอาจจะต้องเลี่ยงกันไปก่อนหรือว่าถ้าใครมีกลุ่มนี้อยู่ในพอร์ตจะต้องมีวิธีการยังไงกันบ้างคะ
คือเอาเป็นว่าผมผมคิดว่าถ้าเราดูเอ่อเราดูตัวของ กลุ่มที่ ยังได้รับผลกระทบนะครับจากโควิดก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ
ก็คงยังเป็นกลุ่ม ในเรื่องของการบริโภคในประเทศนะครับ เรื่องของค้าปลีกนะครับเรื่องการท่องเที่ยวนะครับเรื่องการขนส่งกลุ่มนี้เนี่ยยังยังเรียกได้ว่ายังมีความไม่ชัดเจนในการฟื้นตัวนะครับอันนี้ก็ยังเป็นกลุ่มที่ลงทุนได้แต่เป็นการลงทุนที่ต้องคาดหวังการลงทุนในระยะยาวหน่อยนะครับ
อืม
ที่พูดมาทั้งหมดจริงๆแล้วผมเชื่อว่าจะฟื้นตัวนะครับแต่ว่าคงจะฟื้นตัวได้เนี่ยหลังจากที่
ค่ะ
เรามีการฉีดวัคซีนที่มากกว่านี้นะครับอันนี้เป็นกลุ่มหนึ่งที่เหมือนก็คือเรียกว่าถ้ามีอยู่เนี่ยก็
ค่ะ
คงต้องรอนะครับมีโอกาสฟื้นตัวนะครับ
ค่ะ
ส่วนกลุ่มที่ อ้างอิงกับตัวของ ราคาสินค้าโภคภัณฑ์นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของปิโตรเคมีเหล็กเรือต่างๆกลุ่มนี้ผมว่าราคาขึ้นมาแรงและเร็วนะครับแล้วก็อาจจะยังขึ้นได้ในระยะสั้นแต่ว่ากลุ่มนี้ต้องบอกว่าความผันผวนจะสูงมากจากนี้ไปนะครับก็อยากแนะนำให้ใช้
อืม
ความระมัดระวังแล้วก็ลงทุนอย่างใกล้ชิดครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณสุกิจมากๆเลยนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุกิจอุดมศิริกุลนะคะ จากทางด้านของบริษัทหลักทรัพย์ไทยพาณิชย์ค่ะ วันนี้พูดคุยในประเด็นถึงแนวโน้มมุมมองนะคะ การลงทุนในตลาดหุ้น รวมไปถึงกลุ่มหุ้นหรือว่าตัวหุ้นที่แนะนำกันได้ค่ะ หุ้นบางตัวบางกลุ่มนะคะ ก็ยังคงลงทุนได้ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการที่จะทำให้เขาฟื้นขึ้นมาได้นะคะ ฟังคำแนะนำแบบนี้แล้วไปปรับใช้เพื่อคัดเลือกหุ้นเข้ามาอยู่ในพอร์ตของเราเองค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะคะ ช่วงต่อไปยังมีสิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวกลับมาติดตามกันต่อค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ มาในช่วงนี้ค่ะ มีเรื่องของโอกาสดีๆนะคะ ในการช่วยเหลือผู้ประกอบการในช่วงเวลานี้มาฝากกันนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้เทคโนโลยีค่ะ เข้ามาช่วยลดต้นทุน เสริมประสิทธิภาพในเรื่องของการดำเนินธุรกิจนะคะ โดยทางด้านของไทยพาณิชย์ได้รวมพลัง หก พันธมิตร แจกฟรี ดิจิทัลโซลูชันช่วยผู้ประกอบการลดต้นทุนค่ะ คุณพิกุลศรีมหารรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี ธนาคารไทยพาณิชย์ระบุว่าภาคธุรกิจได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มาอย่างต่อเนื่อง และคาดว่าต้องใช้เวลาอีกหลายปีกว่าที่เศรษฐกิจจะสามารถกลับเข้าสู่ภาวะปกติ ธนาคารจึงได้ผนึกความร่วมมือกับเครือข่ายพันธมิตรสตาร์ทอัพทางด้านดิจิทัล หก แห่ง ประกอบไปด้วยบริษัทโทมาโต้ไอเดียส จำกัด บริษัทช็อกโกคาร์ดเอ็นเตอร์ไพรส์ จำกัด บริษัทชิปนิตี้ จำกัด บริษัท บี Viral Hub จำกัด บริษัท Accounting Transformation จำกัด บริษัท Nextbuy จำกัด ผู้พัฒนาโซลูชันและเพิ่มประสิทธิภาพ ทางด้านการดำเนินงานช่วยลดต้นทุน เพิ่มยอดขายให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี อย่างครบวงจร โดยได้จัดเตรียมสิทธิ์ในการใช้ดิจิทัลโซลูชันแจกฟรีและแจกส่วนลดองค์กรละ หนึ่งร้อย สิทธิ์ รวมจำนวนทั้งสิ้น หกร้อย สิทธิ์ โดยสิทธิพิเศษครั้งนี้สำหรับลูกค้า เอส เอ็ม อี ธนาคารไทยพาณิชย์ที่มียอดขาย เจ็ดสิบห้าถึงห้าร้อย ล้านบาทต่อปี ที่ได้รับวงเงินอนุมัติ สินเชื่อและเบิกจ่ายวงเงิน ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เท่านั้น โดย หนึ่ง บริษัทสามารถรับสิทธิ์ได้สูงสุด หนึ่ง พันธมิตร ผู้สนใจสามารถสมัครขอรับสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์ เอส ซี บี เอส เอ็ม อี ดอท เอส ซี บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ไปจนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห ห้าร้อยหกสิบสี่ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ เอส ซี บี Business Call Center ศูนย์ สอง เจ็ด สอง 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 ค่ะ
ถือเป็นโอกาสดีนะคะที่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จะได้มีส่วนในการลดต้นทุนด้วยแล้วก็ที่สำคัญใช้ดิจิทัลมาพัฒนาในเรื่องของธุรกิจกันด้วยนะคะ
อืม
ติดตามกันต่อในแวดวงของการลงทุนกันบ้างค่ะ ต้องบอกว่าตอนนี้หุ้น ไอ พี โอตบเท้าเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ค่อนข้างที่จะมากมายทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นวันนี้ล่าสุดทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เลยมีการปรับเกณฑ์รับหุ้น ไอ พี โอ ค่ะ ซึ่งจะเป็นการปรับตาม Market Cap โดยทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ปรับปรุงหลักเกณฑ์การรับหุ้นสามัญเป็นหลักทรัพย์จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ด้วยเกณฑ์มูลค่าหุ้นสามัญตามราคาตลาด เพื่อรองรับบริษัทที่มีการประกอบธุรกิจในอุตสาหกรรม ที่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐ ตามแผนยุทธศาสตร์ของประเทศค่ะ โดยจะเริ่มใช้การตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ทางด้านของคุณภากร ปีตถวัชชัย กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยมีการเปิดเผยนะคะว่าการปรับปรุงหลักเกณฑ์การรับหุ้นสามัญนี้ก็เพื่อเป็นการสนับสนุนบริษัทที่ประกอบกิจการในกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมาย และอุตสาหกรรมที่มีการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม ซึ่งสอดรับกับแผนยุทธศาสตร์ของประเทศค่ะ โดยมีเงื่อนไขว่ากิจการในกลุ่มอุตสาหกรรมดังกล่าว ต้องได้รับการส่งเสริมการลงทุนจากคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ เช่น ดิจิทัล ไบโอเทคเทคโนโลยี นาโนเทคโนโลยี อิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะ ยานยนต์สมัยใหม่ ให้สามารถเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ด้วยเกณฑ์มูลค่าหุ้นสามัญตามราคาตลาด ไม่น้อยกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาท เพื่อสนับสนุนการเข้าถึงแหล่งระดมทุนในตลาดทุนของบริษัทที่มีศักยภาพในการเติบโตค่ะ
ก็ถือเป็นเกณฑ์นะคะที่สร้างความน่าสนใจให้กับตัว ไอ พี โอ หรือว่าตัวหุ้นน้องใหม่ที่จะเข้าสู่ตลาดหุ้นไทยด้วยนะคะ ไม่เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะมองหาทางเลือกการลงทุนห้ามพลาดเลยนะคะ ในรายการของเรามาเสิร์ฟครบทุกเรื่องราวเกี่ยวกับการลงทุนทั้งในและต่างประเทศ กลับมาติดตามได้ในเวลาดีๆแบบนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ สี่ทุ่มเป็นต้นไป วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ